สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขอสวัสดีปีใหม่ Happy New Year ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่าน ขอให้เป็นปีที่มีสุขภาพใจและ และสุขภาพกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีพลังใจพลังกายที่เข้มแข็ง มีเรื่องราวให้ยิ้มได้ในทุกๆวัน มีพลังในการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทุกอย่างและได้สำเร็จในสิ่งที่ใจหวังทุกประการนะคะ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้บ้าง ในเดือนมกราคมทางด้านโหราศาสตร์ตะวันตกของชาวลัคนาราศีพิจิก มีดาวเข้าเรือนสามของชาวลัคนาราศีพิจิกจำนวนสี่ดวงนะคะ ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยได้มีเวลาไต่ตองทบทวนคำพูดวางแผนการเดินทางและธุรกิจในระยะสั้นมากขึ้น อีกทั้งยังมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องที่คุณต้องเข้าไปช่วยเหลือเจรจาแก้ไขอยู่เบื้องหลัง ถึงอย่างไรก็ขอให้ระวังและรอบคอบให้มากเพราะดาวศุกร์เดินถอยหลังอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องให้เสียหายหรือเดือดร้อน เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองและผลประโยชน์อื่นๆอีกด้วย เมื่อดาวพฤหัสเดินเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ขอโทษค่ะ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมี เนี่ย มีเกณฑ์ได้โชคลาภแบบฟุกๆนะ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ผลบุญสิ่งที่ได้สะสมมานะคะ ยังมีเกณฑ์ลงทุน มีความเสี่ยงที่มากเกินพอดีอีกด้วยนะคะ ขอให้คุณวางแผนบริหารจัดการให้ดีไม่อย่างนั้นแล้ว จะขาดทุนหลังจากที่ดาวพฤหัสได้เดินออกไปนะคะ เรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ ทาโร่นะคะ ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้บ้างนะคะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีไพ่ Major Arcana มาใบที่หนึ่งนะคะ Milky Way เป็นไพ่พิเศษสำหรับสำรับนี้นะคะ ใบที่สองเป็น The Moon และใบที่สามเป็น The Fool นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกก็จะมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวข้องกับสภาวะอารมณ์ จิตใจและความสำเร็จของคุณที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในเดือนนี้ไพ่แทนตัวคุณเป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเอง ไม่มั่นใจ หมดความรู้สึกหมดไฟที่จะต่อสู้เรื่องราวต่างๆนะคะ เพราะมันมีปัญหา ความรู้สึกหลากหลายในอดีต เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ คนที่คุณรักทั้งหลายทำให้คุณ หมดไฟในการที่จะสู้เพื่อ ที่จะทำให้สำเร็จในเรื่องการงานนะคะ ถามว่าคุณจะสู้ไหมบอกได้เลยชาวลัคนาราศีพิจิกคุณสู้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกน้อยใจที่ที่บ้านไม่ได้ช่วยคุณเลย และคุณมีความรู้สึกเศร้าเสียใจอยู่ลึกๆ จากไพ่เดอะมูนนะคะ ว่าทำไมทุกๆอย่างไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังนะคะ มันถึงจุดที่คุณจะต้องใช้ความอดทน ในเรื่องการงานทั้งหลาย balance เปลี่ยนแปลงปรับสมดุลทุกๆอย่าง นะคะ ให้พอดีและ ในรูปแบบที่สามารถดำเนินการต่อไปได้เรื่อยๆ แค่จะไม่สามารถที่จะ รีบร้อนได้นะคะ เพราะว่าจะต้องคอยพยุงน้ำใน ถ้วยแบบนี้นะ เท่ากับว่าคุณก็จะต้องค่อยๆบริหารการเงินของคุณที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้ดีนะคะ เพราะว่าไพ่ก็จะมีไพ่สองเหรียญนะคะ ที่คุณพยายามหมุนเงิน พยายามที่จะบริหาร balance เรื่องงานของคุณ เรื่องครอบครัว เรื่องชีวิตส่วนตัวของคุณให้ดีนะคะ ดังนั้นในเรื่องงานของคุณเดือนเดือนนี้บอกได้เลยว่างานเหนื่อยงานหนักนะคะ เงินอาจจะมาไม่ ไม่เยอะอย่างที่คุณตั้งใจ แต่ถามว่าพอที่จะทำให้คุณควบคุมและ หมุนเวียน บริหารให้ผ่านพ้นไปได้ไหมในเรื่องงานบอกได้เลยว่าทำได้ค่ะ เหนื่อยหน่อย ให้ระวังความใจร้อนและความรู้สึกแย่ของคุณเองนะคะ ที่มันจะเป็นตัวขัดขวางทำให้คุณทำงานได้ไม่สำเร็จ อาจจะท้อนิดหน่อยนะคะ ในเรื่องงานแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะเป็นไปตลอดไปนะคะ พองานช้าเนี่ยมันจะมีความผิดพลาดด้วย อย่าเพิ่งใจร้อนอย่ารีบร้อนนะคะ เพราะมันเป็นไพ่เดอะฟูนะ คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ ทุกๆอย่างอาจจะต้องเริ่มนิดนึง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะไม่มั่นคงนะคะ เพราะยังไงแล้วเนี่ยความสำเร็จก็รอคุณอยู่ นะคะ ในเรื่องงาน อดทนอดออมค่ะ และทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ในเรื่องการค้าขายเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยบอกได้เลยว่า อาจจะมีความผิดพลาดไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดบ้าง แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ญาติพี่น้องผู้ใหญ่ในที่ทำงานค่อนข้างที่จะให้ความช่วยเหลือให้คุณดีนะคะ แต่บริวารของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่สามารถที่จะ ไว้ใจได้นะคะ เพราะบทเขาจะทำ เขาจะตั้งใจมาทำเขาก็จะมาทำให้คุณ แต่บทเขาจะไม่ทำเขาก็จะไม่ทำให้คุณนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณก็ ดูแลบริหาร balance ปรับปรุงงานของคุณไปเรื่อยๆ และคุณจะเห็นช่องทางที่ทำให้งานของคุณสำเร็จได้เองนะคะ ในเรื่องการเงินเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นบอกได้เลยว่าเป็นเดือนที่คุณจะต้องบริหารการเงินของคุณให้ดีมากๆนะคะ เพราะมันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณสูญเสียไปแบบที่คุณไม่คาดคิด เนื่องจากว่ามีการบริหารที่ผิดพลาดดิว ไม่เป็นไปตามที่ตกลงนะคะ อย่างจากที่ ดาวศุกร์เดินถอยหลังนะคะ เลยทำให้ เงินของคุณล่าช้าออกไปนะคะ แต่ถามว่าในอนาคตจะสำเร็จได้ไหม บอกได้เลยว่าสำเร็จได้นะคะ ในเรื่องการเงินของคุณ บริหารดีๆหน่อย เดี๋ยวพอดาวศุกร์เดินหน้านะคะ เงินของคุณจะมาเยอะมากๆ รายได้ทุกอย่างจะมาเยอะขึ้นนะคะ จากการที่มีครอบครัวอุปถัมภ์ตัวคุณด้วย จากการผลงานที่คุณได้อดทนรอคอยสร้างสรรค์และทำออกมา ในรูปแบบที่ดีมากขึ้นนะคะ ก็สู้ๆนะคะ เพราะว่าคุณลงทุนลงแรงไปเยอะนะคะ เนี่ยมีทั้งแปดเหรียญสิบเหรียญและมิวเวนะคะ บอกได้เลยว่าอาจจะเริ่มตอนนี้ดูไม่เป็นรูปเป็นร่าง ยังไม่มีมาตรฐานอะไรที่ชัดเจนนะคะ ก็อดทนก่อน เดี๋ยวคุณจะรวยระดับเศรษฐีใหญ่มากๆนะคะ สิ่งหนึ่งถ้าคุณบริหารการเงินของคุณไม่ดีนะคะ เงินมันจะเสียไปในเกณฑ์ที่มันเป็นก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะมีเกณฑ์ได้เงินใหญ่ ได้มาพอที่จะปลดหนี้ปลดสินได้ด้วยเช่นกัน ขอให้บริหารให้ดีนะคะ มีเกณฑ์ได้ถูกรางวัลเล็กน้อยนะคะ อาจจะไม่เยอะมาก แต่ก็พอให้คุณบริหารการเงินของคุณได้ดีด้วยนะคะ รอดพ้นผ่านไปได้ด้วยดี สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมองนะคะ ในเรื่องการเงินคือ จะพลิกแพลงสร้างช่องทางไหนดีที่จะทำให้คุณมีรายได้เสริมมากขึ้น หรือช่องทางรายได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ การติดต่อเกี่ยวกับงานต่างประเทศนะคะ ทักษะฝีมือบางอย่างของคุณเนี่ยจะช่วยให้คุณเสริมสร้างรายได้ของคุณได้มากขึ้นนะคะ ลองบริหารจัดการดูนะคะ ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้นะ บอกได้เลยว่าคุณค่อนข้างมีความรู้สึกเกี่ยวกับสภาวะอารมณ์ที่แปรปรวนได้ง่าย มากผิดปกติ ระบบน้ำในร่างกายที่สวิง ความน้อยสึกน้อยเนื้อต่ำใจ การนอนไม่เพียงพอนะคะ จากการที่คุณทำงานเหนื่อยหนักโหมทำงานเยอะมาก จนทำให้สุขภาพทรุดโทรมได้นะคะ หากระบบน้ำภายในบ้าน บริเวณหน้าบ้านหรือกลางบ้านนะคะ มีปัญหาก็ขอให้เคลียร์สภาวะตรงนี้ให้ดีนะคะ อุดรอยน้ำรั่ว เปลี่ยนไฟ อยู่ในพื้นที่ที่สว่างบรรยากาศดีๆ จะช่วยให้คุณมีสภาวะจิตใจที่แช่มชื่นสดชื่นแจ่มใสมากขึ้น ออกไปพักผ่อนท่องเที่ยว ทำตัวเองให้เติมพลังชีวิตและมีความสุขจะช่วยให้คุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ รีบูตพลังงานตัวเองได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ คุณยังมีความรู้สึกห่อเหี่ยว คนโสดนะคะ คนที่คุณยังมีความรู้สึกว่าห่อเหี่ยวไม่พร้อม ที่จะเริ่มต้นใหม่กับใคร เพราะคุณก็ยังลืมความรักครั้งเก่าที่เคยทำร้ายทำลาย ทรมานความรู้สึกของคุณอยู่ เนี่ยนะคะ มาทั้งไพ่ห้าเหรียญและไพ่ เดอะมูนนะคะ ยังมี Queen of Cups อีกนะคะ ทำให้ตัวคุณเนี่ย ยังเป็นคนที่ลืมยากนะคะ ยังมีความระลึกถึงความรักครั้งเก่าและกลัวว่า ความรัก ครั้งใหม่ของคุณในครั้งนี้ หากคุณคิดจะเริ่มเนี่ย ก็จะทำให้ทำร้ายจิตใจทำลายตัวคุณหรือเปล่านะคะ ดังนั้นแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกคะ คุณลองเปิดใจ ลองปล่อยวางจากความรักครั้งเก่าดู แล้วจะยิ่งทำให้คุณนะคะ มี มุมมองความเห็นในเรื่องความ รักของคุณที่ต่างออกไป เพราะคุณจะเจอคนใหม่ที่เข้ามา เป็นคนที่พร้อมที่ ให้ความดูแลช่วยเหลือ และมีครอบครัวกับคุณได้เลยนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกลอง ที่จะ เปิดใจดูนะคะ ไม่เสียหายนะ อย่างน้อยก็ถือว่าได้มีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้น ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่จริงๆนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนนี้นะ ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณจะได้รับคำตอบบางอย่าง จากคนที่คุณคุยนะคะ ว่าเขารู้สึกและคิดยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ทำให้คุณน่ะ มีเรื่องที่จะทำให้รู้สึกเสียใจ แต่ว่าบางอย่างคุณก็ยังที่จะเลือกรอเขาอยู่นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณก็ยังพร้อมที่จะ move on และเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถามว่า คุณยังฝังใจกับคนคนนี้ไหม ในเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้บอกได้เลยว่า ฝังใจค่ะ แต่คุณก็ยังทำตัวเหมือนกับแบบเออไม่เป็นไร ฉันเริ่มต้นใหม่ได้ แต่สุดท้ายคุณไปมุ่งมั่นในเรื่องการสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพหาเรื่องอื่นทำแทนที่คุณจะมานั่งนึกถึงเขา งานอดิเรกบางอย่างนะคะ เลยทำให้คุณ รู้สึกว่าความรักครั้งนี้ในเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณไม่อยากที่จะอยู่แล้ว ไม่อยากจะมีอีก ก็ไม่ว่าจะเกิดสภาวะอะไรขึ้นนะคะ คุณได้รับคำตอบอะไรก็ขอให้คุณคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะคะ เพราะยังไงเมื่อคุณเลิกที่จะ หยุดออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้แล้ว ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะพัฒนา ขึ้นไปให้มั่นคงกว่าเดิมได้ หรือคุณจะเจอคนใหม่ที่เขาพร้อมที่จะมีครอบครัวสร้างครอบครัวไปกับคุณอย่างที่คุณตั้งใจจริงๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ บอกได้เลยว่าในเดือนนี้ให้ระวังเรื่องการทะเลาะมีปากเสียง มีเรื่องให้เสียอกเสียใจซึ่งกันและกัน และคุณรู้สึกว่าคนรักของคุณนี้นะคะ ไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้คุณ คุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ทำไมเขาถึงไม่สนใจไม่ใส่ใจตัวคุณเลยนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณคอยดูแล take care เขาอยู่ตลอด คุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้นะคะ ปรากฏว่าเขาอะกลับไปทุ่มเทให้เรื่องงานเรื่องสร้างฐานะเรื่องอื่น เยอะมากกว่าที่จะมาสนใจคุณ คุณก็เลยหาเรื่องทะเลาะกับเขาได้ด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณระวังเรื่องความหงุดหงิดใจร้อนของคุณที่จะไปทำให้เขา เสียความรู้สึกและมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ขึ้นมาด้วยนะคะ ให้ระวังนะคะการ เออเรียกว่า รักสนุก และไม่ป้องกันนะคะ จะทำให้คุณ มีบุตรได้โดยที่ คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ด้วยนะคะ เรื่องความรักในครั้งนี้ก็เลยทำให้คุณ ค่อนข้างที่จะ ต้องทบทวนให้ดีๆนะ ถ้าเกิดคุณอยากที่จะจบเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ก็ขอให้จบด้วยเหตุผลและความตั้งใจจริง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบใด ขอให้มองบนพื้นฐานความเป็นจริง และสุดท้ายจะได้ไม่มานั่ง รู้สึกเสียใจว่าฉันไม่น่าประชดเขาเลย หรือมองว่าจะเรียกร้องความสนใจเขาในรูปแบบนี้ เพราะในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะจบความสัมพันธ์ ในเรื่องความรักได้เช่นกันนะคะ หากคนปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปถึงขั้นแต่งงานได้ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เป็นคดีฟ้องร้องกันอยู่นะคะ ต้องมี ความอดทนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีการเจรจาต่อรองกันใหม่ ไกล่เกลี่ยกัน และยังไม่ได้ผลที่ตกลงที่ชัดเจนมากนัก ตามที่คุณตั้งใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะอย่างไรก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิก ทำให้ดีที่สุดในรูปแบบของคุณ อะไรที่ปรับได้ก็ปรับ เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะคะ ดูแลสภาวะจิตใจให้ดีนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าในเดือนนี้นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องการแนะนำบอกอะไรชาวลัคนาราศีพิจิกบ้างนะคะ นางฟ้าต้องการให้ชาวลัคนาราศีพิจิก ตั้งเป้าหมายอะไรในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ใบแรกนะคะ ทำทุกอย่างด้วยความหวังและความรักนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอสภาวะปัญหาในรูปแบบใดนะคะ ขอให้คุณมีศรัทธา มีแสงสว่าง มีความหวัง และมีความรักในเรื่องทุกๆอย่างที่คุณทำนะคะ มองโลกให้สดใส มองโลกให้มีทางออกอยู่เสมอ แล้วคุณจะไม่มืดมนในเรื่องราวที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ หากถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนงาน เปลี่ยนแนวทาง เปลี่ยนแปลงในเรื่องความสัมพันธ์ ทุกๆอย่างนะคะ มันถึงจุดเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนเนี่ย มันถึงช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจให้ดีของชีวิต ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตาม มันคือสิ่งที่ดีสำหรับคุณเสมอนะคะ คุณสามารถเลือกได้นะคะ และคุณต้องปกป้องดูแลผลประโยชน์ของตัวคุณเอง คอยสนับสนุนผู้อื่นในเรื่องราวที่ดี อย่างที่บอกนะคะ เลิฟกับไลค์นะคะ นี่ ทำทุกอย่างด้วยความหวังและความรัก แล้วก็ปกป้องทุกอย่างด้วยความ เข้มแข็งแข็งแกร่ง คอย support เรื่องราวดีๆของผู้อื่นและของตัวเองให้ถูกต้องนะคะ ไม่ให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบคุณนะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมีก็คือ มี limit บางอย่างที่คุณพูดแล้วคุณรู้สึกว่าเขาไม่สนใจเขาไม่ปรับให้คุณแน่ๆนะคะ อย่าไปตื้ออย่าไปพยายามให้เขาปรับเปลี่ยนไปให้เป็นได้อย่างใจคุณ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งหนึ่งที่คุณเข้าไปคอย support คอยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้เขา เขาจะทำหรือไม่ทำมันก็คือชีวิตของเขานะคะ คุณทำดีที่สุดในจุดของคุณแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าในเรื่อง Romance Angel นั้น นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องความรักเขาต้องการบอกอะไร ชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่น เชื่อใจในคู่รักของคุณในเรื่องความรักของคุณครั้งนี้นะคะ และทุกๆอย่างจะออกมาในรูปแบบที่ดี สิ่งหนึ่งที่บอกนะคะ อย่างที่บอกคุณมีความวิตกกังวลทุกอย่างหลายๆแหล่นะคะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิก สุขภาพจิตใจไม่ค่อยดีนะ ขอให้คุณเชื่อนะคะว่าความรักผลลัพธ์ทุกอย่างที่ออกมาเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณควรที่จะรับควรที่จะน้อมแล้วก็ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของโชคชะตาด้วยนะคะ ไปต่อมานะคะ ขอให้คุณมี passion ในเรื่องความรักนะ มีเป้าหมาย มีความศรัทธา มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน มองไปในระยะไกลนะคะ ความรักครั้งนี้มันจะเติบโตได้ไปด้วยกันได้ดีนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ เปิดใจคุยกันให้ชัดเจนนะคะ heart to heart conversation คุยกันในเรื่องปัญหาทุกๆอย่างที่คุณกำลังเจอ คุณกำลังน้อยใจ คุณกำลังคิดไปเองหรือเปล่า บางทีอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิด เขาติดงานบางอย่าง เรื่องราวมันไม่ใช่แบบที่คุณคิดก็ได้นะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกใจเย็นๆนะอ่ะใบต่อมา ในเรื่องนางฟ้าของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ต้องการแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีพิจิก ในเดือนมกราคมนี้บ้างเรื่องการงานกับการเงินคะใบแรกนะคะ มองทุกอย่างให้มีความสุขและสมบูรณ์นะคะ เชื่อก่อนความคิดของคุณต้องมีความอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือ อย่ามองด้านลบ มองทุกๆอย่างให้มีพลังบวกเสมอ ให้มันสามารถไปไกลได้เสมอมากกว่าที่คุณคิด มากกว่าที่คุณหวังนะคะทำอะไรก็ตามนะคะทำให้ตัวเองก่อน ดูแลให้ตัวเองก่อนนะคะ สิ่งสำคัญคือทำตัวเองให้มีความสุขมีคุณค่าทำให้ตัวเองมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งในเรื่องการงานการเงินคุณช่วยเหลือคนอื่นได้ แต่ถ้าเกิดคุณอ่อนแอมันไม่สามารถที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ และไปช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างที่คุณตั้งใจนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ เขียนเรื่องราวความรู้สึกขอบคุณทุกๆอย่าง อยากจะรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งตอบแทนใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคะ เขียนทุกวันวันเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ เพื่อเพิ่มพลังงานบวกให้ตัวคุณ และทุกๆอย่างจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความสุขมากๆ ขอบคุณอ่ะใบสุดท้ายขึ้นมาพอดีเป็น power of play นะคะ กล้าที่จะอธิษฐาน และทุกๆอย่างจะได้รับการตอบรับได้ดีนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความสุขมากๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย